เออเบื่ออีกหรือเปล่าคะท้อหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ครับเหมือนเดิมเลยครับชีวิตตอนนี้
เออในเบื่อนะในในท้อท้อเก่งนะ
ก็คือพี่แพรรี่พี่แพรรี่ก็คือเอ่อผมช็อต
อะไรนะ
ผมช็อต
อะไรนะ
ช็อตผมช็อต
ช็อตทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเงินในบัญชีมันปลิวอ่ะ
ไม่ต้องมาช็อตหรอกเธอมันร้ายกาจมากพวกเธอฉันไปสืบประวัติ
แบบผมหา
จะไปสืบประวัติพวกหล่อนมาหมดแล้ว
แบบผมหาซออ่ะผมผมผมหาเสียผมหา เสียเลี้ยงอะไรเงี้ย
โอเคฉันเลี้ยงเธอเองมาเลย ฉันหาเด็กเลี้ยงอยู่
แบบว่า หาเสียเลยตอนเนี้ย
โอ้ย เอฟ ซี เธอเยอะจะตาย เอฟ ซี เธอ เอฟ ซี ด้อมนางเยอะนะ เอฟ ซี นางเยอะนางลงคลิปคนดูเป็นล้านตลอด
แล้วนี้อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
มาหาอะไรกินที่ยาโยอิค่ะ ถั่วแดงไหม
อืม อะไรนะครับ
ถั่วแดง
ผมกินไม่ผมกินไม่เป็นครับ
ทำอะไรอยู่กะทำอะไรอยู่
อืมเพิ่งกลับบ้านเนาะ
พี เค ไหม
ได้ครับได้ได้
โอเคมาหนึ่งตา ทุกคนฉันแพ้นางแน่นอน เอฟ ซี นางเยอะมาก วันนี้ไม่ใส่ชุดอันนี้แล้วเหรอวันนี้ไม่ใส่ชุด ปอเต็กตึงแล้วเหรอ
ชุดปอเต็กตึงเนี่ยนะอ่าชุดปอเต็กตึงอันไหน ชุดปอเต็กตึง
อืมทำไมนึกนานจังวะ
ผมจำไม่ได้ผมใส่ชุดไหน แจ็คเก็ตอ๋อแจ็คเก็ต
อืมถั่วร้อนร้อนของจริงเลย
อันนี้แบบว่าตอนตอนนี้แบบว่าพี่คุณแพรรี่อยู่กับใครครับ
อะไรนะคะ
คุณแพรรี่อยู่กับใครครับ
อยู่กับผัวค่ะ อ้าว ทำไมอ่ะ
อ้าวเออวันนั้นวันนั้นไหนบอกว่ายังโสดอยู่เลย
อะไรนะ
วันนั้นไหนบอกว่ายังโสดอยู่เลย
<laughs> พี่มีผัวรายชั่วโมงพี่เปลี่ยนแบบรายชั่วโมงเลย
อืม
เปลี่ยนทุกสองชั่วโมง
ไม่ไม่ออกชุดปอเต็กตึงสวัสดีครับแม่พี่เป้
อืม เออนางไม่ใส่ฟิลเตอร์นะนางแบบนางแบบ ผู้ชายแบบนี้ผู้หญิงติดนะผู้หญิงชอบนะ look แบบ bad bad นิดนึง มันเนาะฟิลเตอร์ไม่ใส่เนาะ มันเนาะ
ไม่ผมไม่ได้มั่นแต่แบบว่า นี่ไง
อะไรนะ
สภาพแย่ตอนนี้ตอนภาพผมแย่โทรมเลย
อืม ตอนนี้โสดไหมหรือว่าไม่โสด
โสดครับ
ใช่เหรอ
โสดครับ
ฉันตามข่าวเธออยู่นะฉันเห็นอยู่นะใน TikTok อ่ะ
ผมโสดครับ
ได้เหรอฉันตามข่าวอยู่นะฉันเห็นอยู่แวบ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 
ไม่ผมโสดผมพูดจริง
เหรอ ไม่ฉันตามข่าวนางอยู่ทุกคนฉันเห็นอยู่
จะถามข่าวด้วย
ก็ไม่รู้ฉันเห็นนะก็ เอฟ ซี เธอเยอะไง เอฟ ซี วัยรุ่นวัยรุ่นเธอเยอะมันชอบขึ้น feed ไง มีคนบอกตัดผมไหมโอนให้ห้าสิบ
น้อยไป
เคยคิดจะตัดผมไหม
ไม่ครับนอกจากจะมีคนจ้างตัดผมผมจะตัด
เราต้องจ้างด้วยเหรอ
ตัดเองเปลืองตังค์ครับ
เออ เออเลิศไปอีก อืม เธอสายอะไรเนี่ยสาย gaming หรือสายอะไรของเธอ เธอสายอะไรเนี่ยไหน
ผม
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่มีสายไหนเลยครับผมไร้สาระ
อ่า ดูทรงผมมันทุกคนดูทรงผมมัน <laughs> มันเป็นเทรนเหรอคะเขานิยมกันเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ครับนี่ผมจะทำทรงผมอะไรนะครับ
อ๋อ ไหนสาย dance อ๋อสาย dance เขาฮิตกันเหรอทรงผมรังนกอ่ะ
อะไรนะครับ
ทรงผมรังนกเขาฮิตกันเหรอ
อ๋อไม่ฮีทผมเห็นอยู่คนเดียว
รัง รังนกนางแอ่นทรงผมเนี้ยแถวบ้านก็เรียก
นางนกนางแอ่น แล้วนี่ไลฟ์นานยังครับเนี่ย
น้องขายาวลิ้นแต่งโอเค
พี่แพรพี่แพรบอกเขาทำให้ดูหน่อย
ฮะ
บอกเขาทำลิ้นแต่งให้ดูหน่อย
ทำ ทำลิ้นแต่งให้ดูหน่อยสิ
ทำไม่ได้ผมทำไม่ได้
ไหนทำลิ้นแต่งให้พี่ดูหน่อย
ผมทำไม่ได้ทำแล้วไลฟ์บิน
มันคือยังไงลิ้นแต่ง
แลบลิ้นได้ไหนกัน
เหรอ <laughs> เหรอจริงเหรอ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องอ่ะจะไปดูคลิปนางที่ไหนได้
แบบก็จะแบบ โอ้โหน้องลิ้นแต่ง
หวีผมโอนยี่สิบ
โอนก่อนผมวีเลยอุ้ยออมครับออมครับ
มีคนบอกหวีผมโอนยี่สิบ เขาบอกว่า เอฟ ซี นางเยอะ
ผมครับคุณบึ้มบั้มซิมเบ้
เอฟ ซี ฉันมีแต่มันมีมีแต่พวกที่กระเป๋าแบรนด์กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง กินไหม
คืออะไรกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง
อ่ะก็เพลงไงกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง
ว่า
อืม ปิดไมค์ <laughs> ทางปิด
อ่าโอเคครับผมไปก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
นี่ครับ